แบบฝึกหัดอ่าน บอไอใบ หออูหู ใบหู ถออูถู ขออาขา ถูขา หออาหา กออากา หากา ตออาตา สออาสา ตาสา ขออาขา ปออูปู ขาปู ดออูดู กออากา ดูกา ตออาตา สออีสี ตาสี ตออีตี ฝออาฝา ตีฝา หออาหา ดออูดู หาดู ปออูปู ดออุดุ ปูดุ สออุสุ ขออะขะ สุขะ สออะสะ ตออูตู สะตู สออุสุ ขออาขา สุขา ฝออาฝา ดออีดี ฝาดี สออีสี ดออำดำ สีดำ จออำจำ ปออีปี จำปี สออีสี กออากา สีกา ออาอา สออาสา อาสา หออาหา ปออูปู ดออำดำ หาปูดำ จออำจำ ปออาปา ดออะดะ จำปาดะ บอไอใบ สออะสะ ดออือดือ ใบสะดือ ถออือถือ หออูหู กออากา ถือหูกา ออาอา หออาหา ฝออาฝา กออากา อาหาฝากา ตออาตา ปอไอไป สออุสุ ขออาขา ตาไปสุขา ออุอุ บออาบา สออิสิ กออากา อุบาสิกา ปอไอไป หออาหา บออิบิ ดออาดา ไปหาบิดา ออาอา ปอไอไป สออาสา ลออาลา อาไปสาลา